สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามานะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบการหาระยะแอ่นที่จุด D นะครับ หรือว่า deflection ที่จุด D เนาะ แล้วก็คำนวณด้วยมือนะครับด้วยด้วยวิธีงานเสมือนนะครับ แล้วก็ใช้ CvET_Frame นะครับ เปรียบเทียบคำตอบเหมือนเช่นทุกอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม ก็ขอเริ่มเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปแสดงวิธีทำนะครับ ก็ขออนุญาตอธิบายคอนเซปต์คร่าวๆก่อนละกันเนาะ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ เราก็คือใส่แรงหนึ่งหน่วยลงที่จุดที่เราต้องการพิจารณานะครับ ก็คือหรือว่าจุดที่เราสนใจเนาะในที่นี้คือเราต้องการพิจารณาที่จุด D นะครับผม ข้อสองนะครับก็คือหาสมการ M ใหญ่นะครับ เนื่องจากน้ำหนักบรรทุกภายนอกนะครับ ก็คือหา สมการโมเมนต์นั่นแหละครับผมส่วนอันที่สามนะครับก็คือการหาสมการ M เล็กนะครับ เนื่องจากแรงเสมือนหนึ่งหน่วยนะครับ ก็คือหาโมเมนต์ในงานเสมือนเนาะ ส่วนข้อสี่นะครับก็คืองานเสมือนภายนอกเท่ากับงานเสมือนภายในนะครับ ก็จะได้ตามสูตรข้างล่างเลยนะครับ ก็คือหนึ่งคูณกับเดลต้า D นะครับเดลต้า D ก็คือจุดที่เราสนใจนั่นเองนะครับผม เราสนใจจุด D เราก็ใส่เดลต้า D ลงไปนะครับ แล้วก็เท่ากับอินทิเกรตศูนย์ถึง L นะครับ คูณกับ M ใหญ่คูณ M เล็กนะครับ dx แล้วก็หารด้วย E คูณ I นะครับผม ก็จะเป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับผม ก็ ขอเริ่มแสดงวิธีการทำเลยนะครับผม ครับก็ เริ่มทำกันเลยนะครับ ก็คือ ผมสร้าง free body ออกมาสองรูปนะครับ รูปทางซ้ายมือนะครับ ก็เอาไว้หา M ใหญ่นะครับ ส่วนรูปทางขวามือเนี่ยก็เอาไว้หา M เล็กเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าทางรูปขวามือเนี่ย ผมได้เทคแรง หนึ่งหน่วยลงไปแล้วนะครับ ที่จุดสนใจคือจุด D นะครับ ก็ เริ่มทำขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการหา reaction เนาะผมขออนุญาตหาทางซ้ายมือก่อนเลยเนาะ ก็ take moment เข้าไปปกติครับผม take moment ที่จุด A เนาะ ตามเข็มเป็นบวกนะครับ sigma เอ็ม เอ นะครับ เท่ากับ ศูนย์เนาะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี แรงหก เออไม่ใช่สองหกศูนย์เจ็ดนะครับ คูณกับระยะสามเมตรนะครับทวนเข็มเนาะแล้วก็บวกด้วยแรงที่อยู่จุด D นะครับสองหกศูนย์เจ็ดนะครับระยะทั้งหมดก็คือ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ เท่ากับ แรงทวนเข็มนะครับก็จะเป็น ซี วาย เนาะ ห้าเมตรนะครับ ปลอดภัยครับ แล้วก็ ซี วาย นะครับ เราก็จะหาค่า ซี วาย ออกมาได้เท่ากับ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับ ส่วนด้วยสิบ เนาะหรือว่า เท่ากับ ห้าสี่เจ็ดสี่จุดเจ็ด นะครับผม แล้วก็ แรงขึ้นนะครับ เป็นบวก ซิกมา เอฟ วาย นะครับผม เท่ากับ ศูนย์ ก็ แรงขึ้นของเรานะครับก็จะมี เอ วาย ซี วาย นะครับ ก็เขียนไปนะครับ เอ วาย นะครับ บวกด้วย ซี วาย เนาะ ซี วาย เราก็มีค่าเท่ากับ ห้าสี่เจ็ดสี่จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ เท่ากับแรงลมก็จะมีสองแรงนะครับ ก็จะเป็น เจ็ด ขออนุญาต คูณสองไปเลยนะครับ ก็ แก้สมการเสร็จสรรพนะครับ เราก็จะได้ว่า ค่า เอ วาย เนี่ยมันติดลบนะครับ ก็จะติดลบเท่ากับ สองหกศูนย์ จุดเจ็ด นะฮะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าการเขียน reaction ที่ เอ วาย เนี่ยผิดนะครับ จากแรกเราเขียนทิศพุ่งขึ้นเราต้องเปลี่ยนเป็นทิศพุ่งลงนะครับ ก็จะ ขอแก้นะครับ เป็น เอ วาย นะครับ เท่ากับ สองหกศูนย์ จุดเจ็ด กิโลนะครับ มีทิศพุ่งลงเนาะ ก็ ไปเปลี่ยนในนี้เอาแล้วกันนะ ปึ๊บ นะครับ มีทิศพุ่งลงนะครับผม ก็โอเคอ่ะใส่หน่วยตัวนี้หน่อยแล้วกัน เค จี นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหา ที่ทางฝั่งขวามั่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตามตามเข็มเป็นบวกเนาะ เราเทคโมเมนต์ที่ อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตามเข็มก็จะมีแรงหนึ่งหน่วยนะครับ คูณด้วย เจ็ดจุดห้า นะครับ เท่ากับทวนเข็มก็คือ อาร์ สอง นะครับ คูณด้วยห้าเนาะ เราก็จะทำให้เราทราบว่า อาร์ สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดห้า ส่วนด้วยห้า หรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับผม ได้ อาร์ สอง แล้ว ต่อไปก็คือหา ซิกมา เอฟ วาย นะครับ แรงขึ้นก็มีสองแรงเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใส่ อาร์ หนึ่ง นะครับ บวกด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ เท่ากับ แรงพุ่งลงนะครับ ก็คือหนึ่งหน่วยเนาะ จุด D ครับ และเราก็จะรู้อีกว่าค่า อาร์ หนึ่ง นะครับ ติดลบเหมือนกันนะครับ ก็จะไปเปลี่ยนเอาใน free body เนาะ ห้า นะครับ มีทิศพุ่งลง ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการหาสมการ m ใหญ่แล้วก็ m เล็กนะครับ ซึ่งเราก็จะ แบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับ ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นช่วงของ A ไป B นะครับ ช่วงที่สองนะครับก็จะเป็นช่วงของ B ไป C นะครับผม ส่วนช่วงที่สามเนี่ยก็จะเป็นช่วงของ D ไป C นะครับผม เพราะว่า ช่วงสุดท้ายเราจะมันจะได้สะดวกในการคิดเลขนะครับ จะได้ไม่ต้องคิดเลขเยอะๆ เยอะๆเนาะ ขออภัยครับ ก็ เริ่มขั้นตอนแรกนะครับก็คือในช่วงของ A ไป B นะครับ หรือว่าช่วงของ ศูนย์ถึงสาม นะครับผม ก็วาดรูปเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือการหาค่า m เนาะ เราก็ take moment เลยนะครับ ที่จุด O จุด O นะครับ นะครับ take ไปเลย ก็จะได้เป็น O นะครับ เท่ากับศูนย์ ปึ๊บ เรารู้อะไรมั่ง ก็จะ เราก็จะรู้ว่า ตามเข็มเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ทวนเข็มก็มีสองแรงนะครับ ก็คือเป็น ของ m ใหญ่นะครับ บวกด้วย สอง หก ศูนย์ จุดเจ็ด นะครับ คูณด้วย x เนาะ เราก็จะทราบว่า m ใหญ่ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับ ลบ สอง หก ศูนย์ จุด เจ็ด x นะครับ ต่อไปนะครับ รูปทางขวามือเนาะ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ย มันก็จะสมการเหมือนกันเลยเนาะ เราก็จะ รู้คร่าวๆแล้วนะครับ ว่าหน้าตามันจะออกประมาณไหนเนาะ ผมขออนุญาตเขียนลัดเลยนะครับ เราก็จะได้เท่ากับ m นะครับ เท่ากับ ลบ ศูนย์จุด ห้า x นะครับ เนาะแค่นี้นะครับ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการเอา m ใหญ่นะครับ คูณกับ m เล็กเนาะ เพื่อที่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราจะ เอาไป ใส่ในสมการนะครับ สมการสุดท้ายขั้นตอนที่สี่นะครับ ที่ผมได้พูดไปข้างต้นเนาะ ก็ m นะครับคูณ m เล็ก m ใหญ่คูณ m เล็กนะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ สอง หก ศูนย์ จุดเจ็ด x นะครับ คูณกับลบ ศูนย์จุด ห้า x นะครับ คูณออกมานะครับเราก็จะได้ค่าเท่ากับ สองหกศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนด้วย ยี่สิบ x กำลังสองนะครับผม ก็ถ้าแปลงให้เป็นทศนิยมเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ จุด สามห้า x กำลังสอง ครับผม เอ่อก็จะพิจารณาต่อนะครับในช่วงของ B ไป C นะครับหรือว่าเป็น สาม ไป ห้า เนาะก็ ขอพิจารณาทางด้านซ้ายมือก่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ take moment เข้าไปปกติเนาะ นะครับ ก็จะทำให้เราอ๋อระยะต่างๆก็คือตามรูปเลยนะครับผม เราก็จะเห็นว่า ตามเข็มเนี่ยไม่มีเลยนะครับส่วนทวนเข็มนะครับก็จะมี M ใหญ่นะครับบวกด้วย แรงของ สองหกศูนย์เจ็ด นะครับคูณด้วยระยะห่างนะครับก็คือ เป็น x ลบสามนะครับ แล้วก็บวกด้วย ระยะของ สองหกศูนย์จุดเจ็ด นะครับ คูณด้วยระยะ x เนาะ แล้วก็ ย้ายข้างนะครับ ทำการย้ายข้างเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้คูณเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะทำให้เราทราบได้ว่า ปุ๊บปุ๊บคูณกันย้ายข้างย้ายข้างเสร็จเราก็จะได้ลบ สองหกศูนย์เจ็ด x นะครับ บวกด้วย ผมก็คิดแล้วกัน สองหกศูนย์เจ็ด คูณกับสามนะครับ แล้วก็ลบด้วย สองหกศูนย์จุดเจ็ด x นะครับ แยกสมการออกมานะครับเราก็จะได้ว่า สองหก แปด นะครับ หก เจ็ด จุดเจ็ด x นะครับบวกด้วย จำนวนเลขข้างหลังนะครับก็จะเป็น เจ็ด แปด สอง หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็นสมการแรกออกมาแล้วเนาะ ต่อไปนะครับก็คือการหา m เล็กเนาะก็ take moment ปกติเลยครับ จุดครับ ก็เหมือนเดิมครับค่าไม่มี นะครับก็จะเป็น m เล็กนะครับบวกด้วย ศูนย์จุดห้า x นะครับ ลบ ศูนย์จุดห้า x นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ เมื่อเราหา m ใหญ่กับ m เล็กเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาสองค่าเนี่ยมาคูณกันเนาะ ขออนุญาตเขียนทางขวามือนะครับ เราก็จะได้สมการว่า m คูณ m เล็กนะครับ มีค่าเท่ากับ ลบสอง แปดหกเจ็ด จุดเจ็ด x นะครับ บวกด้วย เจ็ดแปดสองหนึ่งนะครับ คูณกับลบศูนย์จุด ห้า x นะครับ คูณกันออกมาเราก็จะได้ค่าว่าหนึ่ง สี่ สามสาม จุด แปดห้า x กำลังสองนะครับ ลบด้วย สามเก้าหนึ่งศูนย์ จุด ห้า x นะครับ ก็เรียบร้อยครับในช่วงที่สองเสร็จแล้วนะครับ ครับก็จะมาพิจารณาต่อนะครับในช่วงของ D ไป C นะครับหรือว่าศูนย์ไป สองจุดห้า เนาะ ก็วิธีการทำเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือ take moment เข้าไปเนาะ นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม auto ด้วยนะครับก็ได้ออกมานะครับปึ๊บปึ๊บ สองหกศูนย์เจ็ดคูณกับ x นะครับเราก็จะได้สมการ m ใหญ่ออกมานะครับ ต่อไปก็หาสมการฝั่งขวานะครับ หา m เล็กเนาะ ก็ได้ครับ m เล็กเท่ากับ หนึ่งคูณกับ x นะครับก็คือเท่ากับ x นะครับผมก็ได้สมการ ของฝั่ง m เล็กแล้วเนาะ ต่อไปนะครับก็คือการเอา m ใหญ่กับ m เล็กคูณกันนะครับ ก็ m ใหญ่คูณ m เล็กนะครับมีค่าเท่ากับ สองหกศูนย์เจ็ด คูณกับ x เนาะแล้วก็คูณ x อีกตัวนะครับเราก็จะได้ว่าเป็น สองหกศูนย์เจ็ด x กำลังสองนะครับผม ก็ เสร็จสิ้นนะครับเราก็จะ รู้สมการของ m คูณ m ใหญ่คูณ m เล็กใน ทุกช่วงแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอาไปแทนในสูตร ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือ งานเสมือนภายนอกนะครับเท่ากับงานเสมือนภายในเนาะ ครับก่อนที่เราจะทำการ แทน m ใหญ่กับ m เล็กลงในสมการนะครับเราก็ต้องมาเปลี่ยนหน่วยก่อนนะครับซึ่งค่าที่อาจารย์ให้มานะครับเราจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของเซนติเมตรนะครับ ซึ่ง จากโจทย์ของเรานะครับเราเนี่ยได้ทำ เราจะทำอยู่ในหน่วยของกิโลกรัมต่อเมตรนะครับตามรูปเลยครับต่อเมตรเนาะ แต่ว่าในค่าที่อาจารย์ให้มานะครับ มันก็ยังติดอยู่ในรูปของเซนติเมตรอยู่นะครับ ก็คือรูปนี้เนาะ นะครับ ก็ยังติดอยู่ในรูปของเซนติเมตรอยู่นะครับ เราก็จะทำการ แปลงหน่วยตามนี้เลยนะครับ ค่า e นะครับ เราก็จะแตกออกมาได้ครับว่าเป็น เค จี ส่วน ซี เอ็ม กำลังสองนะครับ ก็ เราก็เขียนไปก่อนครับว่าเป็นสองคูณสิบกำลังห้านะครับ อันนี้ขอเขียนแบบรูปที่เข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วก็ หารด้วยนะครับ หารด้วยนะครับ ซี เอ็ม นะครับ ก็คือสิบกำลังลบสองเนาะ แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ อืม แก้ออกมาเราก็จะได้เป็นสองคูณ สิบกำลังเก้านะครับ ก็คือ สองเข้าไปคูณก็กลายเป็นลบสี่เนาะ แล้วก็ย้ายขึ้นไปเป็นบวกนะครับ เป็น เค จี ต่อ m กำลังสองเนาะ ค่า i นะครับก็คือแปดคูณสิบกำลังสี่นะครับ แล้วก็คูณด้วย ซี เอ็ม นะครับ ก็คือ สิบกำลังลบสอง กำลังสี่นะครับ แก้ออกมาเราก็จะได้เป็นแปดนะครับ คูณกับสิบกำลังลบด้วยสี่เนาะ ในหน่วยของ m กำลังสี่นะครับ แล้วก็ area นะครับ ก็จะเป็นหกคูณ สิบกำลังสองนะครับ แล้วก็คูณด้วยเซนติ นะครับสิบกำลังลบสองกำลังสองอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็นหกคูณสิบกำลัง ลบสองในหน่วยของ m กำลังสองนะครับ ก็ แปลงหน่วย สำเร็จแล้วนะครับ เสร็จสิ้นก็ต่อไปก็คือเอาไปแทนค่าเนาะ ครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ ขั้นตอนของงานเสมือนภายในนะครับ เท่ากับงานเสมือนภายนอกเนาะ ก็หลังจากที่เรา หาค่า m ใหญ่แล้วก็ m เล็ก จากช่วงต่างๆมาแล้วเราก็มาแทนใส่ลงในสูตรนะครับ ก็จะเห็นว่าจากในสูตรเนี่ยผมมีการย้าย อี ไอ ไปฝั่งทางของ delta D นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาคำนวณเราจะได้คำนวณ ได้สะดวกขึ้นนะครับผม ก็เราจะทำการแทนค่าลงไปเลยนะครับผม ก็ตามรูปนะครับ อินทิเกรตนะครับ ช่วงแรกนะครับก็จะเป็นช่วงของศูนย์ไปสามนะครับ ก็คือช่วงของ a ไป b นั่นแหละเนาะ ก็ m คูณกับ m ใหญ่คูณ m เล็กนะครับ เราก็จะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่ง สามศูนย์นะครับ จุดสามห้านะครับ x กำลังสองนะครับ d x เนาะ แล้วก็บวกนะครับ บวกกับ อินทิเกรตช่วงที่สองนะครับ b ไป c ก็คือ สามไปห้านะครับ m ใหญ่ m เล็กคูณก็คือ หนึ่ง สี่ สาม สามจุดแปดห้านะครับ x กำลังสองลบด้วย สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์จุดห้า x นะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะครับก็คือ อินทิเกรตในช่วงของ ศูนย์ ถึง สองจุดห้า นะครับ ก็จะได้เป็น สอง หก ศูนย์ เจ็ด คูณกับ x นะครับ เอ่อขอไปนี่ x กำลังสองเนาะ dx เนาะ แล้วก็ทำการหาค่าออกมาครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมหาค่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หาออกมาสองรูปแบบนะครับ ในส่วนของเป็นเศษส่วนแล้วก็ในส่วนของทศนิยมเนาะ ขออนุญาตหาขออนุญาตเขียนไปในเศษส่วนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปใช้อ้างอิงในการใช้ของ CvET_Frame นะครับ เพื่อที่ว่าเลขมันจะได้ตรงกันแล้วก็ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ซึ่งช่วงแรกนะครับผมหาออกมาได้นะครับ ก็ได้เป็น สอง สาม สี่ หก สาม นะครับ ส่วนด้วย ยี่สิบ นะครับ บวกด้วย หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย สิบ นะครับ ก็มีค่าเท่ากับช่วงที่ สาม นะครับ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง ห้า นะครับ ส่วนด้วย แปด เนาะ และเราก็จะ บวกกันทั้งหมดนะครับ ได้ค่าออกมาเป็น สอง สี่ สอง สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย แปด นะครับ แล้วก็อ๋อตัวนี้นะครับ คูณกับ เดลต้าดีขออนุญาตลักไก่นะครับ ก็จะเป็น อี ไอ นะครับ คูณด้วย เนาะ แล้วเราก็ทำการย้าย อี ไอ นะครับ กลับมาคูณเนาะ เราก็จะได้ฝั่งโน้นก็จะเหลือค่า เดลต้า d เดี่ยวๆเลยเนาะ ก็จะเป็น สอง สี่ สอง สี่ นะครับ ห้า หนึ่ง ส่วนด้วย แปด นะครับ แล้วก็เป็น e กับ i เนาะ ซึ่งค่า e ของเรานะครับหาจากที่เราแปลงหน่วยแล้วเราก็จะได้เป็นสองคูณสิบกำลังเก้านะครับสองคูณสิบกำลังเก้านะครับ ส่วนค่า i เราก็ได้เป็น แปด นะครับ คูณด้วยกับ สิบกำลังลบสี่นะครับ for sure ไปดูอีกรอบนะครับ แก้สมการเสร็จสับนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปดเก้าสี่หนึ่งสี่แปดสี่สามแปด นะครับ อันนี้คือผมพยายามหาหาทศนิยมให้มันเขียนเยอะๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนด้วย m เนาะอ๋อหน่วย m นะครับ ขออนุญาตพูดผิดเมื่อกี้นะครับ หน่วยเป็น m นะครับผมก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมคิดเร็ว เพราะว่าผมคิดไว้ก่อนแล้วนะครับผม ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใช้แอปพลิเคชัน CvET_Frame นะครับ ในการเปรียบเทียบคำตอบเนาะ ก็เชิญดูครับ ครับ เราก็มาอยู่ในแอปพลิเคชัน CvET_Frame แล้วนะครับ วิธีการทำยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Control เนาะใส่ Number of Node นะครับ ก็คือ สี่ นะครับ ตามรูปของเราทางข้างบนผมเลย สาม นะครับ แล้วก็ number of หนึ่งครับ หน่วยเป็น เค จี นะครับ ส่วนความยาวเป็น M กดโอเคนะครับ ต่อไปเป็นโหนดนะครับ ก็จุดแรกเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับ จุดสองนะครับ เราเห็นว่าเป็น สามจุดสาม เป็น ห้า นะครับ แล้วก็จุดสี่เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ โอเคนะครับมันน่าจะบังเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมทำเสร็จก่อน ต่อไปนะครับ โหนด เอ่อ ไม่ใช่นะครับ เป็นของเราจะเป็นแบบ hinge นะครับ ก็คือจุดหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดสามเนาะ เป็น roller นะครับ ศูนย์ หนึ่ง โป๊ะนะครับ ตามรูปเนาะ อืม แล้วก็เป็น element นะครับ หนึ่งไปสองนะครับ สองไปสามนะครับ แล้วก็สามไปสี่นะครับ โอเค เราก็จะได้คานออกมาแล้ว โอ้ material property นะครับ ในโจทย์นะครับก็จะให้เอ่อหลังจากที่เราแปลงหน่วยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็น เอ่อสิบ เอ่อไม่ใช่ครับ เป็นสองกำลังเก้านะครับสองคูณสิบกำลังเก้า เนาะ อันนี้เราเพิ่มไปเท่าไหร่นะ อันนี้มัน เอาใหม่เขียนใหม่เลยกัน เป็นสองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ส่วนค่า A นะครับ ก็เป็น หก นะครับ คูณกับ ลบสองนะครับ ส่วนค่า I นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ค่า เท่าเท่าเดิมนะครับ กด โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ nodal load นะครับ ก็จะมีที่จุดสองนะครับ แกน y ทิ้งลง เป็นลบนะครับ แล้วก็ที่จุดปลายเนาะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ กดโอเคนะครับ น่าจะได้ตามรูปแล้วเนาะ เห็นกันไหมนะ น่าจะเห็นกันละมั้ง element load ไม่มีนะครับ เราก็ทำเป็น analysis กด start นะครับ มันก็คำนวณให้แล้วกดออกนะครับ จากนั้นค่าที่เราต้องดูนะครับ ก็จะมีใน มีค่าของ เป็น reaction นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงไหนหน้า reaction อ่ะ ก็จะได้ค่าเท่ากันนะครับ ตัวนี้ที่ว่ามันที่ว่าจุดหนึ่งติดลบเพราะว่ามันมีทิศพุ่งลง นะครับผม ส่วนที่ในจุด ที่สามนะครับ เป็นค่าเป็นบวกเนาะ ก็มีทิศพุ่งขึ้นนะครับ อืมจะเห็นว่าค่าเราได้เท่ากันเลยนะครับ ก็ กด exit ออกนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูกราฟ การโก่งนะครับ ก็จะเป็นอ่าเห็นกันไหมนะผม ขยายดีกว่า เพื่อ ขยายไม่ได้ด้วยนะครับ อ๋อได้ <laughs> โอเคนะครับ ก็จะเป็นการโก่ง นะครับ ค่าที่ได้นะครับก็ นะครับเดลต้า เดลต้า D นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ค่าเท่ากันเลยครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปดเก้า นะครับ ซึ่งผมก็ นั่นแหละครับ ก็ได้ค่าเท่ากันนะครับ แล้วก็มันมีอะไรนะ อาจารย์บอกผมมาว่ามี option ที่ว่าเป็น ทศนิยม อันนี้มันสี่ตำแหน่งใช่ไหมครับ ผมลองเป็น เจ็ดตำแหน่ง โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่า ก็จะได้ค่าเท่ากันกับผมเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเจ็ดตำแหน่งมันก็จะปัดทศนิยมใช่ไหมครับ จากสี่กลายเป็นห้าเนาะ นั่นครับ ก็สรุปออกมาว่าได้ค่าเท่ากันนะครับผม ถือว่าการทดสอบครั้งนี้ของผมผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม <laughs> ก็เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกองค์ประกอบก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับรับฟังรับดูจนจบนะครับ ก็ผิดพลาดการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างหรือว่าพูดช้าไปบ้างก็ขออภัยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ครับอ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าค่าตรงนี้มันติดลบนะครับ ก็เพราะว่าในแอปมันเนี่ย คือถ้ามันมีทิศพุ่งลงนะครับ มันก็จะมีเอ่อมันก็จะแปลงค่าเป็นลบนะครับ ถ้าทิศพุ่งขึ้นก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจครับ ก็คือมันได้ค่าเท่ากันนะครับผม โอเค ขอบคุณขอบคุณครับ